สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดู บ่อปลาดุกนะครับ เลี้ยงปลาดุกของสวนพิกุลนะครับ
ครับผม
อยู่ที่ บ้านสันโป่ง
ครับผม
อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปางนะครับ โอ้โห ปลาดุกเยอะเลยครับ นี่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 
ยังไม่เปลี่ยนน้ำ
อันนี้เป็นดุกดุกอะไรครับ
เป็นดุกรัสเซียครับดุกรัสเซีย
ดุกรัสเซีย อุ้ยจะใหญ่กว่าดุกอุยหรือเปล่าครับ
ไซส์มันใหญ่กว่าครับผมโตโตเร็วกว่าแล้วก็ไซส์ใหญ่กว่า
อ่า โอ้ย อ่า ที่มี วิธีการเลี้ยงยังไงครับ
ก็จริงๆแล้วเราเรื่องบ่อใช่ไหมเรื่องบ่อนี่ก็
ครับ
ที่นี่อ่ะ มันอุ้มน้ำดินอุ้มน้ำไม่อยู่เราก็เลยเปลี่ยนใช้วิธี
ครับ อ๋อเลย
ใช้บ่อปูน
บ่อปูนแทน
ใช่ใช้บ่อปูนแทนแล้วก็
ครับ
ไม่มีอะไรมากไม่ต้องเตรียมอะไรมากก็คือทำบ่อปูน เสร็จแล้วเราก็แช่ น้ำนี่เราก็แช่พวกกล้วยหยวกกล้วยอะไรพวกเนี้ยให้มัน
อ๋อคือตอนที่เราจะใช้บ่อ
ครับผม
หมายถึงครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็แช่แล้วก็
อ่ากับปูนเพราะว่ามันจะเป็นพวกอะไรอ่ะ เป็นปูนพวก เขาเรียกเป็นอะไรนะ
เป็นเป็นกรดเป็นกรดเป็นด่างอย่างเงี้ยครับอืมใช่ครับแล้วก็เราก็ปรับสภาพให้มันให้มัน
เป็นกรดอ่า อ่าใช้
ให้มันเป็น
ต้นกล้วยหยวกกล้วย
ใช่ครับ
แช่
แช่ไว้สัก
แช่สักกี่วันครับ
ผมแช่ประมาณอาทิตย์เดียวครับผม
อาทิตย์เดียว
ใช่ครับผม
อ๋อ แช่กับน้ำ เอาน้ำใส่เข้าไป
ใช่ครับผม
อ่า แล้วก็
แช่เสร็จแล้วก็ ปล่อยน้ำปล่อยน้ำแล้วก็เติมน้ำเข้าไปใหม่สักพักหนึ่งแล้วก็
อ่า
เอาปลามาปล่อยง่ายๆอย่างเงี้ยครับ
ก็ไม่มีอะไรซับซ้อน
ไม่ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ
ปล่อยก็ให้อาหารเม็ดไปใช่ไหมฮะ
ก็ให้ให้อาหารต้องให้อาหารตามขนาดมันไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่
อ่า ครับ
แต่ว่าที่สวนเราจะไม่ให้ไซส์ใหญ่ เพราะว่า
ยังไงครับ
เนื่องจากว่าไซส์ใหญ่ คือเราต้องดูที่โปรตีนโปรตีนส่วนสัดส่วนของโปรตีนด้วย
ครับ
โปรตีนก็คือเล็กจะมากสุดโปรตีนเนาะกลางจะรองลงมาใหญ่จะน้อยสุดเพราะฉะนั้นเนี่ย เรา ไซไซส์เล็กเนี่ยให้มันโตระดับหนึ่งได้โปรตีนเยอะแล้วก็เปลี่ยนเป็นไซส์กลางตลอดเลยไม่เอาไซส์ใหญ่เพราะว่าไซส์ใหญ่ สำหรับผมมันมันมองว่าลดโปรตีนปลาก็จะ โตโตหยุดโต
หมายถึง
โตช้า
ไซส์ของเม็ด
ไซส์ของเม็ดเม็ดอาหารอาหารปลาครับผม
อาหารปลา ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไซส์กลาง
ครับ
อือฮึ
ก็เลี้ยงก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ
ไม่มีอะไรซับซ้อนก็คือให้อาหาร
ปล่อยลงไปให้อาหารเช้าเย็น
เช้าเย็น ให้ตรงเวลา
ครับ อันนี้อายุกี่กี่เดือนแล้วครับ
อันนี้ผมรุ่นนี้ผมเริ่มเลี้ยงมาตั้งแต่ช่วงหลังปีใหม่ครับมกรากุมภามีนาประมาณสองเดือนกว่ากับสามเดือนนะ
มกรา สองเดือนกว่า
กับสามเดือนแต่ว่า
ผมเคยเลี้ยงครับ
ครับผม
มันไม่ขนาดนี้
แต่ว่ามันไซส์บ่อปูนมันก็จะไม่เสมอกันนะมันจะมีเล็กบ้าง
อ่าครับครับครับ
บ้าง คละกันบางตัวก็เล็กนิดเดียวก็มีนะ
อ่า มันหน้าที่เหลือก็น่าจะเป็นพวก เอ่อเทคนิคการเลี้ยงเนาะพี่เนาะ น้ำ
เปลี่ยนน้ำ
ต้องต้องเปลี่ยนบ่อยไหมครับ
เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำตอนนี้ผมเปลี่ยนน้ำประมาณสามวันครั้งหนึ่ง
สามวันครั้ง
<laughs> ใช่ครับผม
ที่พี่ใส่น้ำถึงเท่าไหร่
เอ่อผมใส่น้ำประมาณ
ระดับน้ำ
เอ่อ สามประมาณสามส่วนผมใส่สามในสี่ส่วน
ประมาณสักห้าสิบเซนหกสิบเซน
อ่าประมาณนี้นี่ครับระดับนี้
อ่า
อือฮึ
สรุปแล้วของพี่นี่เลี้ยงกี่เดือนครับถึงขายได้ครับ
ผมผม กำหนดทั่วไปก็คือผมเลี้ยงสามเดือนแล้วผมจับเลย
สามเดือน
สามเดือนแล้วคัดคัดเอาตัวโตมา
อ่าอ่า
คัดเอาตัวโตมาเพื่อที่จะไปลงบ่อบ่อพัก
อ่า
เตรียมขายแล้วครับ
เอานั้นคือเตรียมขาย
ใช่ใช่มันจะมีบ่อพัก
เลยเลยจากนั้นก็สักสักสี่เดือน
แล้วจากนั้นก็ ทยอยไปเรื่อยๆ <laughs> ทยอยไปเรื่อยแล้วก็พอมันน้อยผมก็จะรวมบ่อกัน
ครับ
รวมบ่อกันเป็นบ่อเป็นบ่อเป็นบ่อเดียวเป็นบ่อเดียวก็เอารุ่นใหม่มาใส่
อ๋อ ครับ
เนี่ยเพราะว่าที่เราเน้นเรื่องของความต่อเนื่อง
ครับ
ก็ก็ยังก็ยังไม่ต่อเนื่องนะเพราะว่า ปริมาณความต้องการของคนบริโภคเนี่ยมันจะมากกว่าที่เราเลี้ยงอยู่ช
ค่รับ
วงนี้ แล้ว
สามเดือน
วิธีการขายก็คือ ขายที่นี่เลย
ครับ
เขามารับที่นี่
ที่นี่กิโลละ
มีตอนนี้ผมขายอยู่ที่แปดสิบบาทครับ
แปดสิบ
แปดสิบต่อกิโล
อ่าแปดสิบพอๆกันกับที่อื่นแปดสิบ
อ่าฮะ พอๆกัน พอๆกัน น้ำผมก็ จะเป็นเอาน้ำดึงมาจากฝั่งด้านนั้น
ครับเป็นประปานี่เหรอครับ
ไม่เป็นอ่าผมเจาะบ่อบาดาล
อ๋อบาดาล
บาดาลแล้วก็ใส่ปั๊ม submerse
ครับ
แล้วก็ แค่กดสวิตช์
ครับแต่บัดประปาก็ใช้ได้เนาะผมผมใช้ประปาอยู่
ประปา ประแถวนี้ประปามันไม่มันมันยังไม่
เป็นไงฮะ
มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับบางบางทีมัน
อ๋อครับ
ปริมาณคนใช้กับน้ำมัน มันยังห่างกันอยู่ ก็เปิดเป็นช่วงช่วงอาจจะมาช่วงเช้าไปช่วงเย็นนะ
อันนี้คือเปิดเพื่อไล่ไล่น้ำเหรอครับ
ไล่พวกเอ่อ น้ำเสียของเดิม
อ่าที่มันตกค้างไงนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ให้ให้ไหลลง
ใช่
ไหลลงรูไปนะครับ
ไหลลงรูไปจนกระทั่งน้ำตรงนี้มันมันใสก่อนแล้วค่อยไปปิดตรงนั้น
อ๋อครับ
ไล่ด้วย
อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำอย่างนี้วนไปเนาะจนโต
เป็นการทำความสะอาดด้วย ครับผม เดี๋ยวผมไปปิดน้ำตรงนั้นอีกทีเพราะว่ามัน
ครับ
มันดึงมันอยู่